ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ เลือดสีแดงสดได้สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ร่างและศีรษะของยูเฉายังคงนอนกองอยู่กับพื้นด้านล่างและสร้างความรู้สึกขวัญผวาให้กับผู้คนโดยรอบณตอนนี้เหล่าศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ภายในหุบเขาแห่งนี้ล้วนแล้วแต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา มีคนกล้าสังหารศิษย์ร่วมสำนักภายในหุบเขาวิญญาณนิรันดร์ด้วยงั้นหรือ มีคนกล้าสังหารน้องชายแท้ๆของหยูเซียงหลิงยิ่งกว่านั้นยังตายอย่างทุกข์ทรมานตัดแขนตัดขาแล้วก็ตัดศีรษะ นี่เขากล้าทำแบบนี้ได้ยังไงกันไม่มีกฎห้ามสังหารศิษย์ร่วมสำนักงั้นหรืออีกอย่างเขากล้าล่วงเกินหยูเซียงหลิงได้ยังไงกันหลายๆคนได้แต่สั่นสะท้านไป ฮานคงยังคงมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากที่พบว่าหยูเฉาได้ตกตายลงไปแล้ว นายน้อยหยูจะต้องไม่ปล่อยเจ้าเอาไว้แน่เจ้าจะต้องไม่ได้ตายดีเขายังคงส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่น่าเกลียดระหว่างที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนเพราะหยูเซียงหลิงปล่อยเขาเอาไว้ที่นี่ก็เพื่อปกป้องน้องชายของเขาแต่ตอนนี้หยูเฉากลับถูกสังหารลงไปแล้วหลินเทียนที่ยืนห่างออกไป ยังคงแสดงสีหน้าไม่เปลี่ยนไปออกมาและไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่น้อยเพราะเขารู้ตั้งแต่ที่เขามาถึงที่นี่แล้วและได้ยินเสียงหัวเราะของอีกฝ่ายและเขาก็รู้ว่ามันต้องลงเอยแบบนี้แน่ๆหลินเทียนจะไปอดทนกับคนที่รังแกแม้กระทั่งผู้หญิงได้ยังไงกัน การฆ่าอีกฝ่ายมันเป็นเรื่องที่เขาคาดการเอาไว้อยู่แล้วหลินเทียนที่อยู่ด้านหน้าได้หันมองออกไปทางฮันคงอีกครั้งหยูเซียงหลิงให้เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่งั้นหรือเขาได้ถามออกมาด้วยสายตาที่เย็นเยือกมากๆใช่ฮานคงได้ตอบออกไปเสียงดังและสายตาที่เย็นชาไม่ต่างกัน หลังจากนั้นเองก็มีเสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมาอย่างรวดเร็วก่อนจะปรากฏร่างของหลินเทียนขึ้นตรงหน้าของอีกฝ่ายสีหน้าของฮานคงได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงพร้อมทั้งพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตกตะลึงว่าจะเจ้า ฟุบเลือดได้สาดกระจายออกมาและส่งผลให้ฮานคงต้องกระเด็นออกไปและระหว่างนั้นเองแขนของเขาได้ขาดกระเด็นออกไปแถมถูกขึ้นกระบี่บดขยี้จนไม่เหลือชิ้นดี น่ะนี่เขาเขาตัดแขนของฮานคงได้งั้นหรือฮานคงอยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่แปดเลยนะ เขาแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกัน ความเร็วของเจ้านี่สูงมากๆและหลายคนพากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาความเร็วของฮานคงนั้นติดอันดับของศิษย์สายตรงเลยด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้กลับไม่สามารถรับมือได้แม้แต่น้อยและถูกตัดแขนออกในพริบตาหลิงหยุนก็ได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาไม่ต่างกันเพราะว่าความเร็วของหลินเทียนนั้นมันสูงเป็นอย่างมากและทำให้เขาไม่สามารถตอบสนองได้ทันด้วยซ้ำ ฮานคงที่อยู่ห่างออกไปได้พยายามพยุงตัวเองกลับขึ้นมาด้วยสีหน้าที่น่าเกลียดสุดๆมันเป็นเพราะเจ้าไม่ได้ร่วมกระทำความผิดนี้ด้วยข้าจึงแค่ตัดแขนของเจ้า กระบี่ในมือของหลินเทียนยังคงชุ่มไปด้วยเลือด พร้อมทั้งมองไปยังฮานคงด้วยสีหน้าที่ดุร้ายว่า กลับไปบอกกับจูเซียงหลิงว่าข้าจะเอาชีวิตของมัน หลังจากที่มาถึงที่นี่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงสนทนาของผู้คนโดยรอบมากมาย และยืนยันได้ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นคนของหยูเซียงหลิง ซึ่งอีกฝ่ายรู้ดีว่าน้องชายของตนกำลังทำอะไรอยู่ และได้ทิ้งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่แปดเอาไว้ เพื่อป้องกัน คนแบบนี้เขาจะต้องฆ่าทิ้ง อะไร อะไรนะ เขาจะฆ่าหยูเซียงหลิงงั้นหรือ นี่มันบ้าไปแล้ว หัวใจของหลายๆคนได้บีบรัดเป็นอย่างมาก หยูเซียงหลิงนั้นเป็นถึงศิษย์แก่นหลักของสำนักแห่งนี้ และเป็นผู้มีสิทธิ์เป็นเจ้าสำนักคนต่อไป ซึ่งเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ซึ่งแข็งแกร่งมาก ทว่าชายคนนี้กลับกล้าพูดออกมาว่าจะเอาชีวิตของเขา ไม่เพียงแค่คนเหล่านี้เท่านั้น เพราะแม้แต่หลิงหยุนเองก็ยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกัน สีหน้าของฮันคงที่แขนด้วนไปในตอนนี้ก็ดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรกลับไปได้ และได้พูดออกไปว่าข้าจะนำคำพูดของเจ้ากลับไปรายงาน โดยไม่ให้ขาดตกแม้แต่คำเดียว เขาเป็นคนที่ฉลาด พอแม้จะคิดว่าหลินเทียนนั้นประเมินตัวเองสูงเกินไป แต่เขาก็ไม่ได้เยาะเย้ยอะไรออกมา เพราะว่าอีกฝ่ายมันโหดเหี้ยมมากๆ และเขากลัวว่าหากพูดอะไรออกไปแล้ว หลินเทียนจะลงมือสังหารเขาลงตรงนี้อีกคน ไสหัวไปซะ หลินเทียนได้พูดออกมา สีหน้าของฮานคงตกต่ำลงเป็นอย่างมาก พร้อมกับกวาดตามองออกไปทางศพของหยูเฉา แล้วหันหลังเดินจากไป กระบี่ในมือของหลินเทียนได้หายไป พร้อมๆกับสายตาที่เย็นเยือก ก่อนที่เขาจะเดินกลับไปหาเสี่ยเย่ ณ ตอนนี้นางยังคงอยู่ในสภาพที่ผอมโซ และก็ซีดเผือดเป็นอย่างมาก ขอโทษนะ นางได้พูดออกมา เพราะมันเป็นอีกครั้งที่หลินเทียนถึงกับโกรธจัดและฆ่าคนก็เพราะนาง ซึ่งนางรู้สึกซาบซึ้งมากๆ และไม่คิดเลยว่ามันจะสร้างภาระให้กับเขาอีก หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา พร้อมกับลูบหัวของนาง หลังจากที่มองไปยังใบหน้าที่ซีดราวกับกระดาษของนางแล้ว เขาก็ได้ย่อตัวลง พร้อมทั้งหันหลังให้กับนาง และพูดขึ้นมาว่า ขึ้นมาสิ หญิงสาวได้แต่ผงะไป ก่อนจะพูดออกมาด้วยใบหน้าที่เหนียมอายว่า ข้าเดินเองได้ ไม่เป็นไร ขึ้นมาเถอะ หลินเทียนได้พูดออกไป ตอนนี้ความเขินอายได้ปกคลุมไปทั่วใบหน้าของเสี่ยเย่ แต่เมื่อเห็นว่าหลินเทียนได้ย่อตัวลงมารอแล้ว นางก็ได้ก้าวเท้าออกไป และเอามือคล้องคอเขาเอาไว้ หลินเทียนได้ยิ้มออกมา ก่อนที่เขาจะใช้มือโอบน่องของนางเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้ยืนขึ้น ไปกัน เขาได้พูดออกมา ก่อนที่เขาจะเดินออกไปจากที่แห่งนี้ในทันที ร่างกายของนางแนบติดกับแผ่นหลังของเขา ขณะที่ศีรษะของนางก็แนบไปกับแผ่นหลังของเขา และมันก็กระตุกเป็นครั้งๆ เพราะตั้งแต่ที่แม่ของนางจากไป ก็ไม่เคยมีใครเลยที่ดีกับนางแบบนี้ หลินเทียนในตอนนี้สัมผัสได้ว่าหลังของเขากำลังเปียกเล็กน้อย จึงพอเดาได้ว่านางน่าจะกำลังร้องไห้อย่างเงียบๆ เขาไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่ยังคงก้าวเดินต่อไปด้านนอก และหลิงหยุนก็ยังคงก้าวเดินตามพวกเขาออกไป ศิษย์ที่อยู่ภายในหุบเขาแห่งนี้ล้วนแต่จ้องมองไปทางแผ่นหลังของหลินเทียนที่กำลังเดินออกไปด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก ศิษย์สตรีหลายๆคนถึงกับน้ำตาเอ่อล้นออกมา หากว่ามีชายหนุ่มทำเพื่อข้าได้ถึงขนาดนี้ ต่อให้ข้าตกตายลงตอนนี้ข้าก็ยอม เพียงแต่ในโลกนี้มันจะมีกี่คนที่ทำเพื่อคนอื่นได้ถึงขนาดนั้นกัน น้อยมากๆ สตรีหลายคนได้พึมพำออกมา แม้กระทั่งศิษย์ที่เป็นบุรุษเองก็ยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเช่นกัน พวกเขาได้แต่มองออกไปยังแผ่นหลังของหลินเทียนด้วยความรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างมาก คนแบบนี้แหละที่คู่ควรแก่การให้ความเคารพ และหลายคนได้แต่หันมองไปยังร่างไร้วิญญาณของหยูเฉาที่นอนอยู่กับพื้น ก่อนจะถอนหายใจออกมา หยูเซียงหลิงจะต้องไม่ปล่อยเขาเอาไว้แน่ๆ ศิษย์แกนหลักลำดับที่เก้าอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หนึ่ง น่าสงสารจริงๆ หลายๆคนได้แต่แสดงสีหน้าเสียดายออกมา ห่านคงจากไปแล้ว หลินเทียนเองก็แบกร่างของเสียเย่กลับไป พร้อมๆกับหลิงหยุน แต่ว่าที่หุบเขาแห่งนี้ก็มักมีผู้เชี่ยวชาญมากมายมาที่นี่ มากกว่าครั้งไหนๆเลยก็ตาม มันเป็นเพราะว่ามีคนฆ่าสังหารศิษย์ร่วมนิกายภายในหุบเขาวิญญาณนิรันดร์ ยิ่งไปกว่านั้นคือคนที่ถูกฆ่าเป็นน้องชายของหยูเซียงหลิง ตายอย่างทุกข์ทรมานอีกด้วย นี่ใครกันที่กล้าขนาดนี้ คนที่เพิ่งเข้ามาถึงล้วนแต่พากันรู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก หยูเฉาเป็นน้องชายแท้ๆของหยูเซียงหลิง แต่เขากลับถูกฆ่าลงที่นี่ภายในหุบเขาวิญญาณนิรันดร์แห่งนี้ และตอนนี้เองชายชุดดำคนหนึ่งได้เดินออกมาพร้อมๆกับชายชุดเทาที่มีแขนเพียงข้างเดียว หยูเซียงหลิง ส่วนนั่นมันฮันคง หลายๆคนมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก กลุ่มคนที่กำลังมุงอยู่รอบๆศพของหยูเฉา ก็พากันเปิดทางให้ และตีตัวออกห่างอย่างรวดเร็ว หยูเซียงหลิงได้แต่เดินเข้ามาด้วยกลิ่นอายที่เย็นเยือกถึงขีดสุด ระหว่างที่เขาจ้องมองออกไปยังร่างไร้วิญญาณของน้องชายตัวเอง กลิ่นอายอันเย็นเยือกได้แผ่ออกไปรอบพื้นที่แห่งนี้ สถานการณ์นี้ทำให้ศิษย์โดยรอบต่างก็พากันรู้สึกหวาดหวั่น เหมือนว่ามีมือที่มองไม่เห็นกำลังคว้าคอของพวกเขาเอาไว้ หยูเซียงหลิงอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ซึ่งแข็งแกร่งมากๆ หลินเทียน คำพูดสองพยางค์นี้ถูกส่งออกมาจากปากของหยูเซียงหลิง ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและดุเดือด ฮ่านคงนั้นเป็นถึงศิษย์สายตรงของสำนัก ดังนั้นการที่เขาจะสืบหาชื่อศิษย์ตำหนักนอกอย่างหลินเทียน มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ดังนั้นจึงได้ค้นหาและแจ้งให้กับหยูเซียงหลิงทราบ หลังจากที่เก็บร่างและวิญญาณไปแล้ว หยูเซียงหลิงก็ได้หันมองออกไปและเดินจากไปทีละก้าวทีละก้าว เพียงแต่กลิ่นอายที่เย็นเยือกในอากาศยังคงปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ น่ากลัวมากๆ เมื่อจ้องมองออกไปแล้ว เหล่าศิษย์ทั้งหลายก็ได้แต่รู้สึกสั่นสะท้าน เหมือนกำลังมองไปยังกระบี่สังหาร ไม่นานข่าวลือนี้ก็ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วพื้นที่ มีคนถูกสังหารภายในหุบเขาวิญญาณนิรันดร์แถมยังเกี่ยวข้องกับศิษย์แกนหลัก มันจึงทำให้ดึงดูดความสนใจของผู้ดูแล ก่อนที่พวกเขาจะสืบหาที่มาที่ไปของเรื่องนี้ และรายงานให้กับผู้อาวุโส และทำให้มีผู้อาวุโส เดินทางมายังหอคอยอยู่หัวเต๋า แม้ว่าผู้ตายจะเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้รอบรู้ แต่ก็มีความสัมพันธ์กับศิษย์แกนหลัก ดังนั้นรายงานนี้จึงได้ถูกส่งไปถึงเจ้าสำนักด้วยเช่นเดียวกัน มันเป็นเพราะว่าศิษย์แกนหลักนั้นมีอีกสถานะหนึ่ง อย่างผู้มีสิทธิ์เป็นเจ้าสำนักคนต่อไป ข้าศิษย์ร่วมสำนัก แถมยังเป็นน้องชายของหยูเซียงหลิงอีกงั้นหรือ เสียงหนึ่งถูกส่งออกมาจากภายในหอคอย ขอรับ หอคอยแห่งนั้นมีผู้อาวุโสสูงสุดและเจ้านิกายเท่านั้นที่สามารถอยู่ได้ ดังนั้นผู้อาวุโสที่มารายงานจึงได้ยืนอยู่ด้านหน้า และรายงานออกไปด้วยเสียงที่เคารพอย่างมาก ใครเป็นคนฆ่า ศิษย์ตำหนักนอก ชื่อว่าหลินเทียนที่เพิ่งจะรับเข้ามาขอรับ ผู้อาวุโสในชุดน้ำเงินได้ตอบกลับไป หืม หลินเทียนงั้นเหรอ เสียงตอบรับถูกส่งกลับมาจากภายในหอคอย ด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกับแปลกใจ ขอรับ ชายชุดน้ำเงินได้ตอบกลับไป ด้วยน้ำเสียงที่เคารพเช่นเคย แต่กลับแฝงไว้ด้วยความรู้สึกแปลกๆ ที่ท่านเจ้าสำนักกลับรู้สึกแปลกใจด้วย ไม่มีเสียงตอบรับถูกส่งกลับมา จนถึงช่วงที่ผ่านไปสักพัก และก็มีเสียงส่งออกมาว่า รายงานเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบมา น้ำเสียงถูกส่งออกมาอีกครั้ง ชายชุดน้ำเงินได้แสดงสีหน้าที่ลังเลออกมา ก่อนจะรายงานออกไปว่า มันแย่มากๆ เหตุผลเพียงเพราะว่า แน่นอนว่าผู้อาวุโสคนนี้สืบเรื่องราวมาได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จึงได้รายงานออกไปทั้งหมด ไม่มีเสียงตอบรับอะไรถูกส่งออกมาสักพัก ก่อนจะมีเสียงถูกส่งออกมาว่า อย่าให้หยูเซียงหลิงสร้างปัญหาอีก มันเป็นคำพูดที่สั้นๆ ผู้อาวุโสชุดน้ำเงินได้แต่แข็งค้างไปกับความหมายของคำพูดนี้ แม้ว่าหลินเทียนจะเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ตามที ขอรับเขาได้ทำความเคารพไปทางหอคอย ก่อนที่เขาจะหันหลังและเดินจากไป หลินเทียนในตอนนี้ได้กลับมาถึงที่พักพร้อมๆกับเสี่ยเย่ ไม่ต้องฝึกช่วงเย็นแล้วนะ พักผ่อนได้แล้ว เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน อืม นางได้พยักหน้าอย่างเชื่อฟังมากๆ หลินเทียนได้ยิ้มออกมา ก่อนที่เขาจะเดินออกไปด้านนอกห้อง แล้วปิดประตูให้กับนาง หลังจากนั้นเขาก็เดินออกไปด้านนอก และพบว่าหลิงหยูยังคงอยู่ที่แห่งนั้น ขอบใจนะเจ้าหื่น เขาได้พูดออกไป มันไม่ใช่เพราะเขารู้สึกขอบคุณที่หลิงหยุนขวางทางฮานคงเอาไว้ พอแม้ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลย เหตุผลที่เขาขอบคุณก็เป็นเพราะว่ามันเป็นความจริงใจของอีกฝ่ายที่รู้อยู่เต็มอกว่าหากเข้ามาขวางฮานคงเอาไว้ ก็เท่ากับการที่เขาตั้งตนเป็นศัตรูกับหยูเซียงหลิงในทันที แถมยังมีโอกาสได้รับโทษจากทางสำนัก แต่ว่าหลิงหยุนกลับไม่ลังเลเลยที่จะยืนขวางทางเขาเอาไว้ อย่าได้สนใจเลยสหาย เจ้าคิดถึงเรื่องที่จะจัดการกับหยูเซียงหลิงอย่างไรดีกว่า หลิงหยุนได้แต่มองบนไปในทันที หลินเทียนได้แหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟากฟ้า ขณะที่มันกำลังหม่นหมอง และค่อยๆถูกโอบล้อมไปด้วยหมู่ดาวที่ส่องแสงสีเงินออกมา ฆ่ามัน เขาได้ตอบออกไปคำเดียว